When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
สวัสดีค่ะ นักเรียนคะ วันนี้เราจะเรียนจำนวนใหม่กัน นะ ตอนที่เราเรียนไปในตอนคาบก่อนๆเราเรียนในเรื่องของกลุ่มจำนวนนับ ถูกไหมคะ จะเรียนเน้นไปเรื่องของหรมกับครน จริงๆแล้วในกลุ่มของจำนวนนับเนี่ยที่นักเรียนต้องเรียนรู้มีอะไรบ้างก็คือหนึ่งต้องเรียนเกี่ยวกับรูปกระจายของการนำตัวเลขทั้งหมด10ตัวที่เป็นเลขโดด นำมาเขียนแทนจำนวนต่างๆถูกไหมคะนำมาเขียนแทนจำนวนต่างๆเวลาเมื่อนำมันมาเขียนแทนจำนวนต่างๆเนี่ยมันอยู่ในหลักใดมันก็จะมีค่าประจำหลัก เช่น6ไปอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น6 6ไปอยู่ในหลักพันมีค่าเป็น 6,000 อะไรลักษณะแบบนี้ นั่นคือไปเรียนในเรื่องตรงนั้นด้วยแต่ สิ่งที่เราสนใจที่นำจำนวนนับมาเรียนกันในม.1 เนี่ยเราเน้นเรื่องหรมกับครนนั่นเอง นะแต่ในกลุ่มของจำนวนนับเนี่ยเรียนเยอะละ รู้ว่าต้องเรียนรูปการกระจายรู้ว่าเวลาจะอ่านออกเสียงแทนจำนวนต้องขึ้นต้นด้วยตัวเลขตามด้วยหลัก ยกเว้น2ในหลัก10ออกเสียงยี่แทน ไม่ออก2 10แต่อันอื่นจะออกหมดเลย30 40 50นะ1ในหลัก10ไม่ออกเสียง ไม่บอก1 10ออกเสียงหลักอย่างเดียวเลย10ถูกไหมคะส่วน1ในหลักหน่วยออกเสียงอะไร1ในหลักหน่วยออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงเอ็ด ถูกไหมเวลานำไปเขียนเนี่ย1ในหลักหน่วยจะออกเสียงเอ็ดยกเว้นถ้ามาเป็นเลขโดดตัวเดียวออกเสียง1ใช่ไหมคะ ถ้าในหลักอื่นๆออกเสียง1หมดเลยแต่ในหลัก10ไม่ออกเสียงเช่นอยู่ในหลักร้อยก็ออก100อยู่ในหลักพันก็ออก 1,000 แต่ถ้าอยู่ในหลัก10ไม่ออก1 10 นะคะไม่ออก1 10แต่2ออกเสียงยี่เป็น20ส่วนตัวอื่นๆออกเสียงตามนั้นคือ30 40 50 60ว่าไป นะคะนี่เป็นข้อตกลงในเรื่องของการนำมาเขียนในเรื่องจำนวนนับวันนี้มาพิจารณาเรื่องใหม่ จำนวนกลุ่มใหม่ ที่จะต้องแนะนำให้รู้จักนะคะ ครูจะเรียนจำนวนที่กว้างขึ้น กลุ่มของจำนวนนั้นกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเองไปพิจารณาวันนี้กล่าวถึงเรื่องของจำนวนเต็ม ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง จะกล่าววันนี้ในเรื่องของ จำนวนเต็ม กล่าวในเรื่องของจำนวนเต็ม ครูบอกว่าจำนวนที่นักเรียนรู้จักที่เคยเรียนมานั้นทั้งหมดเลยในช่วงชั้นที่1และ2เรียนมาแล้ว2ช่วงชั้นนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับจำนวนนับ จำนวนนับก็คือจำนวนที่เริ่มที่1แล้วก็เพิ่มขึ้นทีละ1ไปเรื่อยๆการนำตัวเลขมาเขียนแทนจำนวนก็จะใช้ตัวเลขทั้งหมด10ตัว0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ในกลุ่ม10ตัวเราเรียกว่าตัวเลขโดด ในกลุ่ม10ตัวนี้นะคะเรียกว่าตัวเลขโดด ตัวเลขโดดจะมี10ตัวนำ10ตัวนี้มาเขียนเรียงไปสับไปสับมาเรียงไปสับไปสับมาไม่ว่าจะวางตรงไหนก็จะมีข้อจำกัดมีข้อตกลงบอกเลยว่าอ๋อ ถ้ามาวางตรงนั้นมีค่าประจำหลักนะ เวลาจะอ่านออกเสียงแทนจำนวนต้องอ่านว่าอย่างไร นะคะ ต่อจากกลุ่มตรงนั้นนักเรียนก็เริ่มเรียนการดำเนินการ พอรู้จักตัวเลขก็จะเรียนการดำเนินการ การดำเนินการที่เราเรียนในช่วงชั้นที่1และ2ก็เรียนบวกลบคูณแล้วก็หาร นะคะก็จะเรียนเรื่องการคำนวณแหละบวกเลขเป็นลบเลขเป็นคูณเลขเป็นหารเลขเป็น นะคะ แล้วก็เริ่มรู้จักเมื่อมีการลบที่ตัวตั้งกับตัวลบเท่ากันก็เลยเริ่มรู้จักจำนวนศูนย์ ศูนย์เป็นค่าที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มจำนวนนับ แต่ถูกรู้จักเมื่อเรียนการดำเนินการเมื่อมีการลบที่ตัวตั้งกับตัวดำเนินการลบเท่ากัน ลบแล้วก็เลยเป็นศูนย์ รู้จักศูนย์ขึ้นมาทันทีพอรู้จักศูนย์ก็เริ่มรู้จักสมบัติของศูนย์ นะคะเริ่มรู้จักสมบัติของศูนย์ว่าศูนย์มีสมบัติอย่างไรบ้าง ต่อจากนั้นก็เริ่มมาเรียนการคูณการหารพอเรียนการหารเมื่อหารไม่ลงตัว ก็เลยรู้จักทศนิยมเกษตรส่วน ทศนิยมเกษตรส่วนเป็นเรื่องของการหารเมื่อหารนั้นไม่ลงตัว นะคะค่อยๆไล่ให้ดูนะแต่วันนี้มารู้จักกลุ่มจำนวนที่ครูบอกกลุ่มมันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น เรียกว่าเป็นจำนวนเต็มเอาไปแล้ว ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ในผลการเรียนรู้ที่คาดหวังภาษาที่นักเรียนรู้จักขนาดนี้จำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ และก็จำนวนศูนย์ นะคะ รู้จักตรงนี้ไปดูมากล่าวถึงครูย้อนกลับไปถึงจำนวนที่นักเรียนรู้จักก่อน